กาญจนบุรีทริปนี้เราจะแบกเป้ขึ้นรถไฟมานอนบ้านพักกลางป่า จะต้องปั่นจักรยานเข้ามา แล้วก็นั่งรถเข้าป่าข้ามลำห้วย ก็พายเรือออกไปบอกเลยว่าที่นี่เป็นที่ลับสุดยอดของเมืองกาญจนบุรี ไปเที่ยวกัน ตัดเป็นไฮไลท์ได้ไหม สุดยอดอ่ะ
ต้องดูตัว
สุดยอด สุดยอดมากเลยอ่ะนะโจน
มันเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้รบกวนธรรมชาติเลยเนาะ
โอ๊ยเป็นการใช้พลังงานจากเราแล้วก็กินแรงเพื่อนล้วนๆ สุดยอดมากกาญจนบุรี เราอยู่กันที่สถานีรถไฟบางซื่อ เราจะไปเที่ยวกาญจนบุรีกัน และที่สำคัญไปแบบ low carbon แต่ว่าตอนนี้มาสายจริงๆแผนวันนี้เราจะต้องไปขึ้นรถไฟที่หัวลำโพงตอน6โมง แต่ว่าเราตื่น6โมง เราก็เลยต้องตาลีตาเหลือกมาดักขึ้นที่บางซื่อแทนนะคะ
คันที่1ที่2ที่3จะเป็นรถนำเที่ยวสายน้ำตกกาญจนบุรี
ตอนนี้เป็นเวลา 7:50 นะคะ รถไฟจะมาจอดที่สถานีแรกก็คือสถานีนครปฐม ตลาดตรงนี้จะเป็นตลาดเช้าที่อยู่หน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ก็มีของขายเยอะมากเต็มไปหมด ก็เดี๋ยวหาซื้อข้าวเช้ากินก่อนเพราะว่าตอนนี้จะ8โมงแล้ว เอาไก่สไปซี่ค่ะ
และเดี๋ยวสักครู่นะครับขบวนเราก็จะไปจอดนะครับเดินเที่ยวชมที่สะพานข้ามแม่น้ำแคว
ตอนนี้ 9:45 ค่ะ เขาจะจอดแวะให้ถ่ายรูปประมาณ 20 นาทีนะคะ เมื่อกี้พี่เจ้าหน้าที่รถไฟเขาอธิบายตอนอยู่ข้างบนขบวน เขาบอกว่าสถานีนี้เนี่ยชาวบ้านเขายังเรียกว่าสะพานมรณะอยู่ เป็นเพราะว่าไม้หมอน1ไม้เท่ากับชีวิตของเชลย1คน และคิดดูว่า 400 กิโลอ่ะมันจะขนาดไหน ทางรถไฟสายมรณะเนี่ยนะคะมีความยาวทั้งหมด 415 กิโลเมตรค่ะ แต่วิ่งจริงๆเนี่ยได้แค่ 111 กิโลเมตรเองค่ะ แล้วจุดไฮไลท์ของขบวนรถไฟสายน้ำตกขบวนนี้นะคะ จะต้องวิ่งผ่านช่วงสะพานข้ามแม่น้ำแควและช่วงโค้งมรณะหรือถ้ำกระแซค่ะ ซึ่งตรงนี้เขามีความเชื่อนะคะ ถ้าใครได้เอามือขวาของตัวเองไปแตะที่ผนังถ้ำแล้วเอามาแตะที่หน้าผาก จะสามารถขอพรได้สำเร็จค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงสถานีน้ำตกแล้วค่ะ ถึงน้ำตกไทรโยคแล้ว ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 5 ชั่วโมงค่ะ รถไฟขบวนนี้เนี่ยจะมาแบบไปเช้าเย็นกลับขากลับเราจะต้องกลับไปขึ้นรถไฟให้ทันบ่าย 2แต่ว่าเราไม่มาเช้าเย็นกลับค่ะ เราจะมาค้างคืนกันที่กาญอีก 2 คืน เหมือนข้างบนจะมีร้านกาแฟ ทางขึ้นก็ไม่สูงเท่าไหร่แค่นี้เอง ก็ต้องออกกำลังกายขากันประมาณนึงนะคะ เป็นกิจกรรมรักโลก ลดการใช้คาร์บอนไดออกไซด์แต่ใช้พลังงานเราแทน สุดยอดไปเลยค่ะ คุณผู้ชม หลังจากที่เราเที่ยวชมน้ำตกไทรโยคกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เวลาที่เราจะต้องเข้าที่พักแล้วทริปกาญจนบุรีแบบ low carbon ของเราทริปนี้เนี่ย เราจะพาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นอีก ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ low carbon แต่ high power เราได้ติดต่อพี่กบ Rafting Frog ไว้แล้วนะคะ ชีวิตของเราต่อจากนี้อีก 2 วัน 2 คืนที่เหลือ ก็ขึ้นอยู่กับพี่กบแล้วค่ะ ว่าจะพาพวกเราไปไหน มาถึงที่ Rafting Frog เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคืนนี้เราก็จะพักผ่อนกันที่นี่เพื่อที่พรุ่งนี้เราจะออกไปผจญภัยกันแต่เช้า วันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อน ลาไปด้วยวิววันแรกที่อยู่ข้างหลังเราค่ะ นี่คือพี่กบค่ะ ผู้เป็นทุกอย่างของเราในทริปนี้ อยากได้อะไรบอกพี่กบค่ะ ไปไหนบอกพี่กบค่ะ เป็นทุกอย่างให้แล้ว วันนี้ก่อนออกไปทำกิจกรรมกันนะคะ มาเดินสำรวจบ้านพักก่อนดีกว่า เพราะว่าเมื่อวานเราขี้เกียจเขาก็จะมีทั้งลานกางเต็นท์ใครอยากจะกางเต็นท์มาแคมปิ้งก็กางได้เลยตรงนี้ หรือถ้าใครอยากจะนอนเป็นบ้านพักก็มีเข้าไปก็จะเป็นเตียงเป็นห้องพักแบบนี้ ไม่ร้อนเลยที่เมื่อคืนนอนไม่ต้องเปิดพัดลมนอนยังได้เลยค่ะ เรียกว่าอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็มีพวกนี่โรงเผาถ่านทำเอง อันนี้ทำเองนะคะ ไม่ได้ซื้อนะคะ
เตาปกติเนี่ยความร้อนมันจะอยู่ประมาณ 600-700 องศาถ่านที่ได้เนี่ยมันจะดำเวลาจับเนี่ยมันจะติดมือติดปะล่ะ
เออ ไม่เปื้อน สีมันดูเป็นแบบเงาเงาอ่ะ
ความร้อนที่เราใช้จะสูงกว่าประมาณ1,000 กว่าองศา ดังนั้นส่วนที่มันเป็นน้ำมันทาหรือว่าเรียกว่าสารแทนนินเนี่ยมันก็จะถูก burn ออกไปหมด มันก็จะเป็นเกือบจะเป็นคาร์บอนบริสุทธิ์แหละจากไม้ไผ่แห้งธรรมดาที่เราเนี่ย
เนี่ยอย่างนี้ อันนี้ก็คือเป็นเศษไม้ไผ่ที่เก็บมาร่วง
ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
ๆค่ะ
นะเราก็จัดการด้วยการเอามาทำได้ ใส่ไปยังไงมันก็ออกมาอย่างนั้นเห็นไหม
เจ๋งอะที่นี่เนี่ยนอกจากทำฟืนใช้เองเขายังมีโซนแยกขยะด้วยนะคะ ถ้าใครมาพักที่นี่เป็นอันรู้กันว่าเสร็จจากทุกอย่างแล้วคุณกินอิ่มอะไรแล้ว คุณต้องมาแยกขยะให้พี่เขาด้วย นอกจากจะเผาถ่านใช้เองแล้ว พี่กบเขาก็ยังสอนพวกเราแยกขยะเพื่อนำไปรีไซเคิลด้วยนะคะ แล้วก็ยังทำน้ำส้มควันไม้เอาไว้ไล่แมลงแบบปลอดสารเคมีด้วย อย่างที่บอกไปค่ะว่าเราจะมากันแบบ low carbon การ camping ของเราเนี่ยเราจำเป็นจะต้องแวะซื้ออาหารการกินเพื่อเข้าไปทำกับข้าวที่โฮมสเตย์นะคะ เราก็เลยเลือกที่จะมาซื้อกันที่มันเป็นตลาดที่อยู่แถวๆน้ำตกไทรโยค การอุดหนุนสินค้าของชาวบ้านก็เป็นส่วนหนึ่งของการเที่ยวแบบ low carbon นะคะ กำเท่าไหร่เอ่ยกำละ10 บาท2 กำเนาะผักกูดผัดน้ำมันหอย เพราะเราเนี่ยได้ทำกิจกรรมในแหล่งท่องเที่ยว ลดการเดินทางและช่วยกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ เดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานเสือภูเขาวันนี้นะคะ ปั่นไปหมู่บ้านแม่น้ำน้อยเพื่อไปนอนโฮมสเตย์ของ
ไล่นะโจร
บ้านริมน้ำ
ของจริง
นี่ขับรถไปได้ไม่ไปปั่นจักรยานไปค่ะ
ๆรถถึงแต่ว่าเปลืองน้ำมันนะ
เราต้องใช้แรงหน่อยออกกำลังหน่อย ดีพี่กบไม่ให้เดิน ให้ปั่นจักรยานยังปานี้พวกหนู เราจะปั่นจากที่นี่ไปทั้งหมด 6 กิโลใช่ไหมคะพี่นิด อันนี้เราปั่นจากบ้านพี่กบมาถึงตรงสะพานข้ามแม่น้ำน้อยเนี่ย
500 เมตรครับ500 เมตร
500 เมตร คนไทยเที่ยวเยอะไหมคะ ไม่ค่อย
ส่วนมากจะมาล่องแก่ง
อ๋อ แต่เขาไม่ค่อยมาแบบปั่นอะไรอย่างนี้โอ้ยมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ มันสวยมากจริงๆ แล้วมันเป็นกิจกรรมที่แบบ low carbon จริงๆนะ ปั่นจักรยานแล้วก็ไปล่องแก่งอ่ะ มันไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเลย ตอนนี้เพื่อนร่วมทางของเราถึงก็ต้อง เข็นขึ้นมาแล้วอาการเป็นไงคะ
รถเปลี่ยนเกียร์ไม่ได้
<laughs> ตอนนี้กี่กิโลแล้วคะพี่นิด ครึ่งทางแล้วนะคะ จะมีเนินอีกไหมคะข้างหน้า ไม่มีแล้วครับ แต่อมยิ้มไปเราไปกันต่อดีกว่าทริปทรมานบันเทิงของเรา อันนี้คือถึงจุดหมายปลายทางที่หมู่บ้านแม่น้ำน้อยแล้วค่ะ ปั่นมาประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจริงๆด้วย บอกว่าความทรมานคือไม่ใช่ความเหนื่อย แต่เจ็บตูด ไปคืนนี้เราจะเข้าไปนอนกับน้าโจรที่บ้านน้าโจรข้างในกัน
เดี๋ยวรู้ว่าจะโดนโจรปล้นหรือเปล่า
เดี๋ยว <laughs> โดนโจรหลอกไป บ้านนะโจรที่เราจะไปพักคืนนี้เนี่ยนะคะ เราต้องขับรถเข้าไปในป่าค่ะ แถมยังต้องลุยน้ำข้ามห้วยต่อเข้าไปอีก แต่บอกเลยว่าข้างหน้าเนี่ยมีเซอร์ไพรส์รออยู่ค่ะ นี่ถึงแล้ว สุดยอดอ่ะ
มันดูตัว
สุดยอด สุดยอดมากเลยอ่ะนะจูน บรรยากาศดีมากเลยค่ะ นี่ ห้องครัว
ของน้ำมันนะ
นี่ นี่มันไม่ใช่โฮมสเตย์แล้ว นี่มันแทบจะเป็นรีสอร์ทหลังหนึ่งแล้ว ที่ไร่นะโจนเนี่ยนอกจากจะมีที่พักอยู่กลางป่าแบบนี้แล้วนะคะนะโจนเขายังปลูกผลไม้ไว้เยอะมาก มีตั้งแต่ทุเรียน ส้มโอ สับปะรด มะยงชิด ปลูกยันส้มฟรีมองทุกคน นี่ส้มฟรีมอง
นู่น โอ้
นี่ส้มโอ
เราใช้ดูดน้ำจากในห้วยนั่นน่ะขึ้นมาไว้บนแทงข้างบนแล้วเราก็ปล่อยเราไปใช้น้ำแรงในห้องนั้น
โห
มีที่ทำน้ำอุ่นนะ
อ๋อครับเป็นไงเครื่องทำน้ำ
ห้อง
มียันเครื่องทำน้ำอุ่นอะและทุกอย่างที่เป็นไฟฟ้าคือเป็นโซลาร์เซลล์หมดเลยปะคะ
อุ่นยังมีเลย
ครับ
โอ้อันนี้คือแผงโซลาร์เซลล์ที่นะโจนบอกนะคะ นี่
ใช้ 2 แผง
แผงใหญ่มากอันนี้คือไฟฟ้าทั้งหมดที่นี่ไม่ได้ปั่นไฟหรืออะไรเลย
อ่า
มาจากโซลาร์เซลล์ทั้งนั้น
ครับ ครับ
เหมือนเรามาเจอ item ลับกลางป่าใหญ่ที่กาญจนบุรี คือถ้าใครอยากมาแบบนี้ต้องติดต่อพี่กบเท่านั้น ได้เวลาทำกับข้าวมื้อเย็นค่ะ วันนี้กินแบบง่ายๆ ผัดผักกับไก่ทอดละกัน มีผัดผักกูด แล้วก็ไก่ทอดที่สำคัญ ต้องกินให้หมด 1 กิโลหมดเกลี้ยง เป็นไปได้ยังไงเราชอบตรงที่แบบว่าเขาอยู่กับธรรมชาติโดยที่ไม่กลัวธรรมชาติจริงๆนะคือขนาดบ้านหลังอย่างเงี้ยมีไฟฟ้าใช้อะแต่ว่าไม่ได้ใช้พลังงานอย่างอื่นเลยนอกจากพลังงานแสงกับน้ำ
ใช่ก็ใช้โซลาร์เซลล์ปั่นไฟ
ใช้ไฟไม่ได้เยอะหรอกวันวันหนึ่งอะน้ำก็มีแทงน้ำไว้เก็บน้ำสูบจากลำธารแล้วก็น้ำฝนปุ๋ยก็ทำปุ๋ยหมักเองแบบดีอะมาเจอพี่กบแล้วพี่กบเขาแนะนำที่เนี่ยเจ๋งว่ะ ได้เวลาออกเดินทางจากบ้านนาโจแล้วค่ะ ต้องบอกลาที่นี่แล้ว เสียดายจัง น่าจะมีเวลาอีกสักคืน มาถึงกิจกรรมที่รอคอยค่ะ นั่นก็คือการพายเรือคายักล่องแม่น้ำน้อยด้วยระยะทาง 9 กิโลเมตร ก่อนจะลงเรือเราก็ต้องมาอบรมวิธีพายเรือกันก่อน แล้วที่เหลือก็ลุยกันหน้างานเลยค่ะ ไปไอที่สอนมาเมื่อกี้ก็คือลืมแล้ว ไปค่ะ 5 4 3 2 ซ้าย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 ขวาอีกนิดนึงโอเคซ้ายซ้ายซ้ายขวาจ้วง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 ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยพายซ้ายหน่อยพายซ้ายหน่อย <laughs> ว้ายวันนี้กลัวไปไม่ถึงหรอกลงน้ำได้ยังไม่ถึงนาทีวนแล้วเนี่ยนู่นพี่นิดอยู่นู่นเรือกูอยู่ไหนอยู่นี่ โอ๊ยตอนนี้ผ่านมาประมาณ1 ชั่วโมงแล้วนะคะ สถานการณ์ล่าสุดก็คือจะหยุมหัวค่ะในท้ายแล้ว น้ำเย็นอากาศเย็นแต่ใจไม่เย็นเลยตอนนี้ไป ลงแกง อย่าคว่ำนะ พักก่อนไหมพายเบาๆเพราะว่าหนูพักแล้วเนี่ยหนูก็ทำท่าถ่ายไปงั้นแหละจริงๆก็คือเหนื่อยอุ้ยน้ำตกข้างหน้าสวยมากเลยอันนี้เราเล่นได้ไหมเพราะว่าหนูเหนื่อยหนูอยากพัก <laughs> เป็นอันรู้กันว่าน้ำตกน้ำโจรเนี่ยเป็นจุดพักระยะ2 กิโลเมตรนะคะใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง ต้องพายเรือมาเท่านั้นไม่พายเรือมาไม่ได้นะไปลุยกันต่อดีกว่ากับระยะทางอีก7 กิโลที่เหลือค่ะ สุดยอดของความชิล โอ้ยแต่สวยจริงนะพี่ดูดิ ดูความแบบ ความป่าอุดมสมบูรณ์มาก แต่น้ำใสมากเลยนะคะ ใสแจ๋ว สดชื่น สภาพแบบ หมดสภาพ เอ้ยมันร้องว่ากระแตแต้แวดจริงๆด้วย ฟังดิ นิดบอกว่าเดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นโค้งหักศอกนะคะซึ่งจะเป็นโค้งที่ยากที่สุดในการพายเรือเส้นนี้นี่ดูตัวอย่างดูและจำแล้วนำไปใช้ ไม่ตายโอเค ผ่านโค้งที่ยากที่สุดมาได้แล้วนะคะอย่างทุลักทุเลนิดหน่อยแต่ไม่คว่ำพี่เขาบอกว่าหินก้อนนี้พอถึงหน้าฝนน่ะน้ำมันจะท่วมข้างบนมิดเลยเฮ้ยถ้าหน้าฝนเขาจะคว่ำกันตรงนี้เยอะเพราะว่าน้ำมันเยอะแล้วน้ำมันแรง ตอนนี้ 11:12
เฮ้ย ดีกว่าที่คิด
เร็วอยู่ พี่นิดบอกว่าเหลืออีก1 กิโลเท่านั้นแต่เป็น1 กิโลที่เหนื่อยมากเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่น้ำนิ่งที่สุดซึ่งสภาพเราตอนนี้ก็คือตอนนี้ต้องเติมไส้กรอกแล้วแต่ดูภาพพี่นิดค่ะ โอ้โห เหมือนทีมเรือเป็ดอะ พายเรือมาถึงช่วงกิโลเมตรสุดท้ายก่อนจะถึงปากทาง เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ค่ะ เพราะรัชกาลที่ 5 ทรงบรรยายความสวยงามของบริเวณหน้าหินผานี้ไว้ในนิราศไทรโยค
สวย คิดถูกแหละที่มา มันเป็นกิจกรรมที่ไม่ได้รบกวนธรรมชาติเลยเนาะ ไม่ได้ปล่อยพลังงานเสียเลยอะ
ใช่
ตั้งแต่ปั่นจักรยาน พายเรือแบบเนี้ย
เป็นการใช้พลังงานจากเราแล้วก็กินแรงเพื่อนล้วนๆ สุดยอดมาก กาญจนบุรี ถึงแล้ว
เดี๋ยวเราจะพายข้ามไปที่ตอมอฝั่งโน้นเราจะพายทวนน้ำมีแรงเท่าไหร่ใส่ให้หมด ถ้าเราหยุดพายเมื่อไหร่เราจะไหลไปตามกระแสน้ำนี้ไปก็อีก10 กิโล กระแสน้ำเยอะอยู่เกิดเขาปล่อยน้ำมาเยอะอยู่
ต้องพายทวนน้ำในวันที่กระแสน้ำแรง มีแรงเท่าไหร่ใส่ให้หมด
พร้อมแล้วครับ
พร้อม ไป ซ้ายหน่อย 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 ว้า พี่ได้ พี่ได้ เอ้ย พาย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 
อายุ
ถึงแล้วค่ะ 11:53
ตอนแรกกะไว้บ่าย 3นะ
กลับไว้บ่าย 3จบแล้วนะคะ กับการผจญภัยทริปกาญจนบุรีของเราแบบ low carbon ก็ทำกิจกรรมหลายอย่างมาก ตั้งแต่นั่งรถไฟไปปั่นจักรยานนอนโฮมสเตย์นะโจร ปิดท้ายด้วยการพายเรือคายักล่องแม่น้ำน้อย เป็นทริปที่สุดมาก ผจญภัยอย่างแท้จริง จริงๆขาดอีกอันนึงนะ ขาดเดินป่าเป็นทริปที่ low carbon แบบสนุกมากพูดเลยไม่คิดว่าจะสนุกขนาดนี้ แล้วก็ได้เรียนรู้การอยู่กับธรรมชาติจากพี่ๆที่เขาทำด้านนี้ เขาก็จะให้ข้อคิดต่างๆเยอะมากเลยนะคะ กับการที่แบบว่าต้องอนุรักษ์ธรรมชาติเพราะว่าธรรมชาติมันสำคัญกับเรายังไง ใครที่อยากมาผจญภัยแบบนี้นะคะ ติดต่อพี่กบมาได้เลยที่ Rafting Frog Thailand พี่กบจัดการให้ทุกอย่าง และที่สำคัญช่วยกันรักโลกนะคะ โลกจะได้รักเรา จบดีไหม คัด